สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับวันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเรานะครับก็ มีภาพเก่าๆของสายทรัพย์ภาพยนตร์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ซึ่งก็เป็นภาพที่คลาสสิกนะครับ หาดูได้ง่ายนะครับ เป็นการฉายแบบง่ายๆนะครับ ก็เป็นการตั้งจอง่ายๆทุกอย่างง่ายๆหมดนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับภาพจากสายทรัพย์ภาพยนตร์สมุทรปราการด้วยนะครับ ที่ผมได้นำมาจากทาง Facebook ของสายทรัพย์ภาพยนตร์เองนะครับ ซึ่งในปัจจุบันปี สองห้าหกแปด ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ายัง รับจัดฉายภาพยนตร์อยู่หรือไม่นะครับ ซึ่งภาพนี้ก็เป็นภาพเก่าๆหลายปีแล้วนะครับ ก็ ทำให้คิดถึงหนังกลางแปลงหน่วยนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งผมเองก็เคยทำคลิปไปแล้วเมื่อ สองสาม ปีนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็ได้นำมาทำเป็นคลิปที่สองแล้วนะครับแล้วก็ ทำเป็นคลิปรวบรวมไว้ ที่นี่ที่เดียวนะครับให้ได้เยอะที่สุดนะครับ สำหรับสายทรัพย์ ภาพยนตร์ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ วันนี้ก็ใช้ด้วยระบบดิจิตอลนะครับ ที่สมบูรณ์แบบนะครับใคร ที่อยู่ในแถบสมุทรปราการนะครับกรุงเทพมหานครนะครับอยากจะหาหนัง สักจอนะครับไปฉาย ที่แคบที่กว้างนะครับหรือที่ยังไงนะครับก็ ลองโทรไปสอบถามกันได้ที่เบอร์นี้นะครับสายทรัพย์ภาพยนตร์สมุทรปราการนะครับ มีหนังใหม่เก่าก็ตกลงกันได้นะครับ ซึ่งในปี สองห้าหกแปด นี้นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ายังรับงานอยู่นะครับผมเองก็ พยายามหาข้อมูลแต่ก็ไม่เจอนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงสั้นๆเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นเรื่องราวอะไรหน่วยอะไรก็กดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับ ในวันนี้ก็จบด้วยภาพ คลาสสิกคลาสสิกของสายทรัพย์ภาพยนตร์สมุทรปราการเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ